สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง ตัวเรามาจากไหน เอ๊ะทำไม ถึงมาเป็นตัวเรา ตามหลัก คำสอนของพุทธเจ้านะครับ ท่าน ได้ ชี้ให้เราเห็น นะองค์ประกอบนะที่เป็นตัวเราเป็นมนุษย์ นะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะเราจะคุยกันถึงเรื่องมนุษย์นะฮะ เกิดจาก การมาประชุม นะหรือเป็นองค์ประกอบร่วมกันนะฮะ จากธาตุทั้ง4นะก็มี ดินน้ำลมไฟ นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับธาตุดิน นะธาตุดินนี้ก็จะมองเห็นชัดเจน นะ ผมนะผมเนี่ยฮะวันนี้ไม่ค่อยมีผม <laughs> ขน เล็บ นะฮะเล็บก็ฟันเนาะฟันมองเห็นเยอะนะฮะ หนัง นะที่ห่อหุ้มเราฮะเนื้อเอ็นกระดูกพวกนี้ครับเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอด นะไส้ใหญ่ไส้เล็กนะฮะไส้น้อยนะครับนะอาหารเก่าอาหารใหม่ หรือว่าสิ่งอื่นใดก็ตามในตัวนะที่มีลักษณะ แข็งเนาะอันนี้เขาเรียกว่าธาตุดิน ที่ประกอบเป็นตัวเรา ถ้าเราเอาไปเข้าห้องแลบวิเคราะห์นะฮะ เหมือนตอนนี้กำลัง มาแรงนะครับ พระธาตุกลายเป็น กระดูกหรือว่า น้ำลายขน เส้นผมนะฮะ กลายเป็นพระธาตุ กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นะฮะ ถ้าใคร ปฏิบัติดีนะฮะมีธรรมะนะ ส่วนต่างๆในร่างกายก็จะกลายเป็นพระธาตุอะไรประมาณนี้นะฮะก็มีการเข้าห้องแลบกัน นะหลายท่านก็ติดตามนะฮะ ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะนะ <laughs> มีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้ นะครับลองติดตามดู นี่คือตัวที่หนึ่งฮะร่างกายเราประกอบไปด้วยดิน นะ ตัวที่สองก็คือ นะเป็นน้ำ ดินน้ำนะน้ำที่เราเห็นก็คือ ลักษณะเนาะ อยู่ ในตัวเรานี่ นะไม่ว่าจะเป็น น้ำดีเสลดหนองเลือดเหงื่อ นะมันข้น น้ำตา นะไม้เปลวมันนะน้ำลายน้ำมูกไขข้อ นะ หรือสิ่งอื่นใดก็ตามในตัวที่ นะเป็นลักษณะเอิบอิ่มเอิบนะอันนี้ก็คือ ในส่วนที่เป็นน้ำ นะถ้าไม่มีน้ำแห้งครับ <laughs> แห้ง ตัวที่สองก็คือธาตุไฟ นะก็จะมีความร้อนนะครับ ในร่างกายเราก็ประมาณ37องศาประมาณนี้ ถ้ามีอาการไข้สูงนะก็จะอยู่ที่37บวกขึ้นไป นะแล้วก็มีเย็น เนี่ยนี่ก็เรียกว่าธาตุไฟ นะ ต่อมาก็เป็นธาตุลม นะ ลักษณะก็จะพัดขึ้นพัดลงนะฮะ <laughs> พัดขึ้นเบื้องบนนะพัดลมเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ นะลมสั้นไปตามตัวลมหายใจ นี่คือสิ่งที่ ตัวที่4นะฮะดินน้ำลมไฟนี่คือตัวเราเลยนะครับ แต่ถ้าเอาเข้าห้องแลบ นะทำให้แห้งวิเคราะห์ออกมานะก็จะมีธาตุคาร์บอนนะฮะอีกตัวหนึ่งสูงมากเลย นะเอาไปจี้เนาะเห็นไหมฮะเวลาเราไปงานศพนั่นแหละครับ พอเผาปุ๊บก็ เริ่ม เหม็น <laughs> มีลักษณะแบบนั้นแหละครับ นี่คือ ร่างกายเรามีองค์ประกอบอยู่4อย่าง นะก่อนที่จะนะ ประกอบเป็นตัวเรา ซึ่ง ดินน้ำลมไฟนี่ ยัง ไม่ทำงานครบสมบูรณ์นะครับนะต้องมีขันธ์ห้าเข้ามา เวลาเรานั่งกรรมฐานพิจารณา นะเพื่อให้ เกิด เห็นธรรมะเห็นธรรมชาติเราเนี่ย โอ้ร่างกายเราประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะเยอะแยะมากมายเลย มีแต่ขี้ก็ว่างั้นนะฮะ <laughs> นี่คือ ที่มาที่ไปของร่างกายมนุษย์นะว่าเรามาจากไหน นะหลายคนไม่เข้าใจ นะก็เลยยึดติดนะฮะยึดติดว่านี่ของฉัน นะร่างกายฉัน แต่ในทางหลักพุทธศาสนาก็คือว่า นะทุกอย่างบนโลกใบนี้ นะอนัตตาไม่มีตัวตน นะ ก็คือเกิดดับนะฮะเกิดแก่เจ็บตายเกิดแล้วดับนะฮะไปอย่างนี้เสื่อมสลายไป นะแม้แต่หิน แม้แต่ อะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ฮะ ก็มีวันเสื่อมสลายไป นะพระพุทธเจ้าท่าน นะฮะชี้ให้เห็นว่าร่างกายมนุษย์เรานี่ประกอบไปด้วยตัวนี้เพื่อไปตอบโจทย์นะฮะว่าร่างกายเรา นะไม่มีตัวตนนะ ถ้ามีตัวตนเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมา เกิดความรู้สึกนะครับ นะเหมือนคอมพิวเตอร์นะ เวลาเรา นะใส่ข้อมูลเข้าไปจะโทรหาแม่โทรหาภรรยาโทรหาลูกนะฮะ เราก็กดตุ๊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 ดนะฮะสมาร์ทโฟน นะเราใส่ข้อมูลเข้าไปปุ๊บนะก็จะเกิดการประมวลผล processing นะแล้วก็ output นะไปรับอยู่ที่ปลายทางแล้ว นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ นะล้วนแล้วแต่ไม่มีตัวตนนะครับ แต่เราก็จะไปยึดว่า อัตตาสูงเนี่ยเราได้ยินบ่อยคำนี้นะครับ ร่างกายเราคิดว่าเราอันนั้นก็ของเราบ้านก็ของเรารถก็ของเราทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย นะแต่ในหลัก ทางพุทธศาสนานะครับ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ นะเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับ นะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เรามาอาศัยเขาอยู่ไอตัวขันธ์ห้ามาอาศัยอยู่ครับผม นะ ขันธ์ห้าก็รูปเกิดเป็นรูปเป็นร่างมานะดินน้ำลมไฟประกอบองค์ประกอบปุ๊บเป็นรูป นะเป็นร่างเขาเรียกรูปธรรมนะที่ท่านมองเห็นผมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะเขาเรียกว่ารูปธรรม นะไม่ว่าจะเป็น กล่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา อันนี้อย่างพลาสติกนี่อยู่ได้100 ปีฮะย่อยสลาย ทุกอย่างมีอายุของมันนะครับ นี่ก็เป็นการ เป็นพื้นฐานในการที่จะเข้าสู่เรียนธรรมะนะครับ ถ้าท่านเข้าใจคำธรรมะนี่ท่านจะ สบายใจนะครับ บางทีเราพาดไปเรียนอริยสัจสี่ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะฮะกระบวนการนะฮะ พุทธเจ้า เมื่อเราเป็น เรายึด นะฮะว่าอัตตาของเรา นะเกิดการปรุงแต่งเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะชอบรักโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ฮะ นะก็เกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมานะถ้าไม่ใส่ขันธ์ห้า นะไม่ใส่ นามธรรมเข้าไป นะ ก็จะ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะที่จะเป็น ตัวเราองค์ประกอบ นี่คือสิ่งที่พุทธเจ้าหลักคำสอนนะฮะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าตัวเรามาจากไหนทำไมมันทุกข์แท้ พอเรายึดติดว่าเป็นของเราฮะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยทำไมชีวิตฉันมันเป็นอย่างนี้ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย นะพยายามไม่รู้ครั้งแล้วครั้งเล่านะเป็นหนี้เป็นสินเขากู้หนี้ยืมสิน มันเกิดจากตัวเรานี่แหละครับการกระทำ นะที่เรายึดนะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้เราทำอะไรเลยนะฮะ ให้เราเข้าใจให้เราทุกข์น้อยลง แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะทุกข์มากขึ้นทุกข์เป็นทวี นะที่ไหนดีเราก็ไปครับ ไปรดน้ำมนต์ไปเคาะหัว นะไปบนบานศาลกล่าว นะไปอ้อนวอนนะครับ นะไม่มีใครทำให้เรา มีทุกข์นะ ก็อยู่กับตัวเรานี่แหละครับ นะเราสามารถ ดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ พุทธเจ้าเชื่อนะฮะ เชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพมีความสามารถที่จะ ดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะคุยถึงเรื่องขันธ์ห้า นะฮะเอาแบบง่ายๆนะครับนะถ้ายากเป็นภาษาบาลีสันสกฤตโอ้โหปวดหัวครับผม เรียกว่า เราก็จะเรียนไม่จบ <laughs> สักที ผมได้ยินได้ฟังบ่อยนะฮะฟังบ่อยมากนะหลวงพี่ท่านก็รู้ของท่านนะฮะแต่บางทีเราโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเดี๋ยวเจอกันคลิปที่2ในเรื่องของ ขันธ์ห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อายตนะทั้ง6วิญญาณทั้ง6ทั้งภายนอกภายในครับเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าไม่มีอีก2ตัวนะ จะไม่เป็น มนุษย์เรา ที่เราพอเราเข้าใจว่าเรามาจากไหนนี่เราจะเริ่มเข้าใจโลกนี้มากขึ้น เราไม่สามารถไปบังคับให้ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก นะฮะ ให้มันขึ้นทางทิศตะวันตก ทำได้ไหมไม่ได้ฮะ นี่คือกฎของธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากรรมคือการกระทำของเราเนี่ยสามารถกำหนดได้ กรรมก็คือเราไปตีหัววันนี้ตำรวจมาหาเลย <laughs> บางคนไปทำเรื่องไว้นะไปฆ่าคนไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วฮะ นะ ที่เราเคยเห็นบ่อยๆฮะใกล้ จะหมดอายุความมันมีหมายจับอยู่ฮะ เขาก็เหลืออีก 2-3 วันก็ จะพ้นแล้วฮะ ตำรวจดันมาจับเนี่ยฮะกรรมนะกรรมกรรมะคือกรรมการกระทำของเรานี่แหละ หรือทำอะไรไว้ฮะ มันก็จะไม่สบายอกสบายใจเราตลอดนะครับมันร้อนรนแม้แต่ตัวผมเอง เราทำหลายเรื่องไว้ แต่เราคิดถึงที่ไรเราก็ไม่สบายใจนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือร่างกายเรานะประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ นะในหลัก วิทยาศาสตร์ก็จะมีอธิบายได้นะครับมีไนโตรเจนนะฮะฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะฮะจะมีอยู่ข้างในหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะ